ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟานะคะในช่อง farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟาจะมารีวิวนี่เลยค่ะทุกคนของที่อยู่ตรงหน้าฟานะคะ มีทั้งหม้อไฟนะคะ นี่ไม่ใช่หม้อไฟธรรมดานี่เป็นข้าวหม้อไฟเองนะคะ และอย่างหนึ่งนะคะ นี่เลยเขาเรียกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะซึ่งตอนแรกอะแบรนด์นี้นะคะเขาจะทำเป็นหม้อไฟ แล้วกระปุกเนี่ยมันไม่ใช่หม้อไฟเว้ยอารมณ์เหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรเงี้ยแต่เขาเรียกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนาะซึ่งวันนี้ก็จะมารีวิวทุกคนได้ดูนะจ๊ะ
Okay.
วันนี้ฟ้าจะรีวิวข้าวก่อนละกันเนาะในคลิปต่อไปฟ้าจะมารีวิวกระป๋องนี้ละกันนะคะ มาดูซิว่าข้าววันนี้ฟ้าเอาอะไรมาเนาะอย่ารอช้าทุกคนเรามาแกะกันเลยดีกว่าค่ะ ส่วนมากอะทุกคนคลิปที่ฟ้ารีวิวก็จะเป็นมาม่าหม้อไฟใช่ไหมราคาก็จะถูกหน่อยเนาะแล้วก็มีราคาที่100 up ก็มีนะคะ แต่เป็นข้าวแล้วก็มีนมเปรี้ยว ส่วนมากฟ้าก็จะรีวิวเป็นเนื้อซะส่วนใหญ่ใช่ไหมซึ่งอันนี้เป็นหมูเนาะและน่าทานมากๆ ใครที่ไม่ทานเนื้อมาดูหมูกันก็ได้นะจ๊ะอ่ะคอนเซ็ปต์เดิมเลยเจ้าแผ่นนี้นะคะก็จะมีวิธีทำข้างหลังนะคะ
Okay.
ใครที่อ่านภาษาจีนไม่ออกไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเขามีรูปมาให้อยู่แล้วเนาะซึ่งเราก็ทำเป็นแล้วนะจ๊ะไม่ต้องสนใจ พอเปิดมานะคะ ก็จะเจอนี่เลยค่ะ เป็นน้ำมันเองนะคะ ซึ่งมันสะดวกสบายมากเลยนะคะ เขามีน้ำที่ตวงมาให้อยู่แล้วนะคะ เราไม่จำเป็นต้องบอกเฮ้ยข้าวจะแฉะเกินไปหรือเปล่านี่อัตราส่วนคือเป๊ะๆเลยเนาะช้อนส้อมค่ะ คือ 2 in 1 เลยช้อนอยู่ในส้อมส้อมอยู่ในช้อนนั่นเองนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าซีอิ๊วค่ะ อันนี้ก็คือถ้วยฟอยล์นะคะ ข้อดีของเขาคือมันร้อนไวกว่าพลาสติกเนาะ อันนี้ข้าวค่ะ คือข้าวเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยเนาะ อันนี้ก็เรียกว่ากับข้าวค่ะทุกคนกับข้าวครับกับข้าวเนาะ คือแผ่นทำความร้อนจ้าอ่ะทุกคนอย่ารอช้าเรามาเริ่มทำกันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะฟายจะฉีกเจ้าแผ่นทำความร้อนก่อนเนาะ คือเตรียมรอไว้เลยนะคะ ฉีกแค่แผ่นพลาสติกออกเนาะ อย่างต่อไปค่ะทุกคนฟายจะมาเตรียมส่วนของข้าวกันดีกว่าค่ะ ข้าวนะคะนี่เลย แล้วก็น้ำค่ะ แล้วก็จะเทน้ำเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะว่าข้าวจะแฉะหรือเปล่าเพราะว่าเขาตวงมาให้อย่างดิบดีเลยนะจ๊ะ ต่อไปฟ้าก็จะใช้ช้อนนะคะ ในการคนข้าวกับน้ำให้เข้ากันเนาะ คนแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมาเตรียมในส่วนของกับข้าวดีกว่านะคะ นี่ก็เรียกว่าหมูตุ๋นนั่นเองเนาะ ซึ่งกับข้าวเขาให้มาเป็นตอนๆเลยนะคะ ตอนๆ เป็นชิ้นๆนั่นเองเนาะ แล้วก็จะฉีกเลยนะคะ
Okay.
แล้วก็จะเทลงไปในข้าวเลยนะคะ สีสันของกับข้าวก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาหุงข้าวดีกว่าค่ะ ขั้นตอนการหุงข้าวก็ง่าย ๆเลยนะคะ ไม่ยากเลยเนาะ เราก็จะใช้แค่น้ำเปล่าค่ะ เราต้องเตรียมน้ำเปล่าเองนะคะ เทลงไปในหม้อนี้เลยนะคะ ที่มีแผ่นทำความร้อนแบบนี้ เขาจะมีขีดบอกนะคะ ว่าเราควรใส่ถึงขีดไหน ทุกคนลองมองเราจะอยู่ขีดตรงนี้นะคะ คือขอบตรงนี้เลยเนาะ ถ้าเราเทเสมอขอบพอดีพอดีเลยนะคะ แผ่นทำความร้อนเขาก็จะดูดน้ำเข้าไปเนาะ น้ำก็จะไม่เยอะจนเกินไป แล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปค่ะ เทเลยจ้า พอเราเทเสร็จใช่ไหมทุกคนเราก็จะวางข้าวลงไปเลยนะคะรอประมาณไม่ถึง10วินาทีข้าวมันก็จะร้อนเองนะคะแล้วก็แค่ปิดฝารอเห็นไหมทุกคนเริ่มร้อนแล้วนี่คือแผ่นทำความร้อนทำปฏิกิริยากับน้ำนะคะมันทำให้แบบร้อนนั่นเองเนาะเราก็รอมันแค่15นาทีนะคะแล้วก็รับประทานข้าวได้เลยจ้าโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะข้าวฟ้าก็สุกแล้วนะคะแล้วก็ระอุแล้วเรียบร้อยเนาะแล้วมาเปิดดูซิว่าข้างในนี้กับข้าวหรือข้าวเราจะน่ากินหรือเปล่านะจ๊ะค่อยๆเปิดเลยทุกคนคือมันร้อนมากเพราะว่าฟ้ามีประสบการณ์ลวกมือหลายรอบแล้วนะจ๊ะ นี่ทุกคนโอ้โห ร้อน <laughs> ร้อนขา นี่เลยทุกคนกับข้าวฟ้าก็เป็นแบบนี้เลยนะคะน่ารับประทานมากๆเลยเนาะนี่ให้ดูใกล้ๆ อย่างต่อไปที่เราจะใส่นะคะคือซีอิ๊วค่ะหลังจากที่ฟ้าเคยกินมาแล้วนะฟ้าบอกเลยว่าซีอิ๊วต้องใส่หมดซองถึงจะอร่อยแต่ถ้าใครไม่ชอบกินเค็มอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆใส่ก็ได้นะแต่สำหรับฟ้าใส่ทีเดียวเลยหมดซองคือดีมากค่อยๆนะคะค่อยๆโรยไปอย่างนี้เลยหน้าตาตอนราดซอสใส่ก็จะประมาณนี้เลยนะคะเรามาเริ่มลองชิมกันดีกว่าเนาะคือกลิ่นหอมมากตอนหุงนะทุกคน อร่อยกับข้าวเขานะคะคือแบบรสชาติจะเค็มๆมันๆเผ็ดนิดเดียวคนไม่ทานเผ็ดทานได้นะจ๊ะแล้วก็เวลาน้ำซอสอะหุงพร้อมข้าวใช่ปะน้ำซอสอะมันจะแทรกซึมเข้าไปในข้าวทำให้ข้าวไม่ติดกันมากจนเกินไปนะคะเพราะว่าในกับข้าวมันจะมีน้ำมันหน่อยเนาะแล้วคือชิ้นเนื้อที่เขาให้มาคือแบบดีมากมันไม่ใช่แค่เศษชิ้นนะแบบมันเป็นชิ้นจริงๆอะเป็นตอนๆเลยทุกคนแล้วข้าวคือก็ดีมากเหมือนกันนะคือมันเหมือนข้าวหอมมะลิเลยอะ คือหมูไม่เหนียวเลยนะฟ้าแนะนำเลยนะคะว่าถ้าสมมติใครไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาอะไรเงี้ยที่แบบว่าต้องทำกับข้าวทานเองนะคะแนะนำเลยว่าเจ้ากระปุกนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยเนาะถ้าสมมติใครกินน้อยนะคะบอกเลยว่ากระปุกนี้ทานได้2คน ถ้าหิวๆคือคนเดียวก็หมด รสชาติดีเลยทีเดียว อร่อยครับ อยากให้ลองกินทุกคนมันดีมาก ทุกคนคือแบบให้ดูข้าวคือข้าวอ่ะเยอะมากตอนนี้นะคะ คือฝาไล่กินกลับให้หมดแล้วก็เหลือแต่ข้าวใช่ไหมทุกคนเพราะว่าฟ้าจะเก็บข้าวแล้วเขาไว้กินกับข้าวข้างล่าง <laughs> คืองกมากเลยเนาะอ่ะเอาง่ายว่าจะบอกว่ากระปุกนี้นะคะ ราคาก็ไม่แพงเลยเนาะราคาไม่เกิน 80 บาท ที่ฟ้าซื้อมานะหาซื้อที่ Shopee นะคะ หลากหลายราคาเลยแล้วแต่คนจะเลือกนะคะว่าอยากได้ราคาไหนเนาะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้านะคะและที่สำคัญอย่าลืมกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้านะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้พลาดเนาะก็รีวิวมานี้เนาะเพราะว่าจะเก็บท้องไว้กินเจ้าตัวนี้ต่อนะคะถ้าอยากรู้ว่าเจ้าตัวนี้หน้าตาเป็นยังไงนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมคลิปวิดีโอหน้าฟ้าด้วยนะคะทุกคนมาละบ๊ายบายสวัสดีค่ะจุ๊บ.